เพราะชีวิตมันสั้น ความสุขในแต่ละวันจึงสำคัญเสมอ คำโกหกมีหน้าที่กลบเกลื่อนความผิด แต่ไม่มีสิทธิ์กลบเกลื่อนความจริง ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด คือเวลา จงใช้ชีวิตให้คุ้มกับเวลาที่ยังเหลืออยู่ ถ้าต้นทุนเรามีไม่เท่าคนอื่น สิ่งที่เราต้องมีให้มากกว่าคนอื่นคือความอดทน คนสำเร็จไม่ใช่แค่คนช่างฝัน แต่เป็นคนขยันที่ฝันแล้วลงมือทำ เวลาไม่อาจย้อนกลับไป แต่เวลามีให้เริ่มใหม่เสมอ ฉันพบว่าการอยู่เฉยๆในบางเรื่อง มันทำให้ฉันมีความสุขกว่าการรับรู้ทุกเรื่อง กำลังใจมีไว้ให้กันและกัน มากหรือน้อยก็สำคัญ กำลังใจจะช่วยให้ก้าวผ่านปัญหาไปได้ด้วยความเข้มแข็ง อย่ารำคาญคนที่ทักทายคุณในทุกเช้า เพราะมีไม่กี่คนหรอกที่ตื่นขึ้นมาก็นึกถึงคุณเป็นคนแรก จงเป็นสิงโตที่เงียบ อย่าเป็นสุนัขที่เห่าดัง อยากทำอะไรลงมือเลย อย่าดีแต่พูด ดีแต่เห่าหอนไปวันๆ การอยู่รอดเป็นเรื่องของร่างกาย แต่การอยู่อย่างมีความหมายเป็นเรื่องของจิตใจ